เขาบอกว่าให้พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะ คือโจทย์บอกว่า เขาบอกว่าในสารละลายซูโครส ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด เนี่ย มีความเข้มข้นร้อยละ สามจุดสี่สอง โดยมวลมีความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมต่อมิลลิลิตรนะคะ ปิดหน้าต่างก่อน โดยโจทย์ข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าในสารละลายนี้เนี่ยมีปริมาตร ห้า มิลลิลิตร มีซูโครสละลายอยู่กี่กรัม ให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ก็ถามกรัมก็ขึ้นกรัมก่อนเลยนะคะ กรัม ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด นะคะ เขาให้เท่าไหร่ เขาให้มา สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหม สามจุดสี่สอง สิ สามจุดสี่สอง กรัมนะคะ ต่อ ส่วนร้อยละก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อย กรัม คูณกับความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมต่อ หนึ่ง มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าสารละลายนี้นี่มีปริมาตร ห้า มิลลิลิตร ก็ไปคูณกับ ห้า มิลลิลิตรนะคะ กรัมตัดกรัม มิลลิลิตรตัดมิลลิลิตรนะคะ ก็จะได้กดเครื่องคิดเลขนะคะ ได้มาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปดหก ก็ ก็ให้ตอบเป็นสองตำแหน่งแล้วก็ปัดทศนิยมขึ้นนะคะ ก็คือจะได้คำตอบเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะคะ กรัม หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งเก้า กรัม ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อสอง ข้อสองก็คือถามว่าสารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยโมลต่อลิตร โมลต่อลิตรก็คือ เอ่อ โมลาร์นะคะ โมลต่อลิตรคือโมลาร์เนาะ ก็ M ใหญ่ โมลาร์ ก็ขึ้น หนึ่ง โมลนะคะ เพราะว่าเป็นโมลต่อลิตรก็ หนึ่ง โมล <coughs> เฮ้ย ขอโทษค่ะ ต่อมวลโมเลกุลนะคะ มวลโมเลกุล คือโมเลกุลก็คือมวลของซูโครสก็ซูโครส สี่สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ก็คือ สามร้อยสี่สิบสอง กรัมนะคะ สามร้อยสี่สิบสอง กรัมคูณกับความเข้มข้นก็คือ สามจุดสี่สอง กรัม วาย ขีดไม่สวยเลย กรัมต่อร้อยละ ก็คือ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ คูณกับ เอ่อ ความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์เก้า หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมต่อ หนึ่ง มิลลิลิตรนะคะ เราจะเปลี่ยนจากมิลลิลิตรให้กลายเป็นลิตรนะคะ เพราะว่ามันเป็นโมลต่อลิตรเนาะ ก็ต้อง เอาไปคูณกับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ต่อส่วน หนึ่ง ลิตรนะคะ แล้วก็ ตัด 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 ก็จะเหลือโมลกับลิตรนะคะ กดเครื่องคิดเลขมา ได้ เท่าไหร่ ได้ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เก้าเก้านะคะ ไม่ใช่เก้า เก้านะคะ ตอบเป็นสองตำแหน่งก็ต้องปัดเก้าขึ้นก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง โมลาร์ จบข้อสองนะคะ ข้อสาม เขาบอกว่าสารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วย โมลต่อกิโลกรัม โมลต่อกิโลกรัมก็คือโมลเนาะ โมลก็ M เล็กก็เท่ากับ หนึ่งโมลนะคะ เพราะว่าเอาโมลขึ้นก่อน หนึ่งโมล ต่อ กรัมสารละลาย สารละลายซูโครส สี่สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ก็จะเป็น สาม ร้อยสี่สิบสอง กรัมนะคะ คูณกับ ความเข้มข้น เอ่อ สามจุดสี่สอง กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ร้อยละ คูณกับ จากเราจะทำให้กรัมกลายเป็นกิโลกรัม ก็คือไปคูณกับ หนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งพัน กรัม ส่วน หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วก็จะได้ประมาณเป็น เอ่อ จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ว่าให้ตอบเป็น ทศนิยมสองตำแหน่งก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ โมลนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สามข้อ ขอบคุณค่ะ